สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมา ไขข้อสงสัยกันว่า งูอ้วกเป็นอันตรายไหม และมันอ้วกเพราะอะไรและเราควรจะให้หนูกี่กรัมของน้ำหนักตัวงูเพราะฉะนั้นมาดูกันเลยคลิปนี้มีคำตอบครับผมมาถึงเรื่องงูมันอ้วกเพราะอะไรใช่ไหมครับมันอ้วกเพราะว่าขนาดของเหยื่อไม่เหมาะสมกับน้ำหนักตัวของงูแล้วทีเนี้ย น้ำหนักเหยื่อเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับตัวงูล่ะใช่ไหมหลายๆคนอาจจะสงสัยโดยที่จากที่ผมเลี้ยงนะครับส่วนมากเนาะผมจะให้อาหารอาทิตย์ละสองครั้งนะครับผมแต่ถ้าคนส่วนมากจะให้อาหารอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพราะผมให้อาทิตย์ละสองครั้งเพราะว่า ด้วยความที่งูในฟาร์มมีเยอะนะครับผมแล้วก็ทางทีมงานเราเนี่ย ไม่สามารถดูแลได้แบบเนียบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในครั้งเดียวผมจึงแก้ไขโดยการที่มาทำความสะอาดและให้อาหารอาทิตย์ละสองครั้งนะครับผมแล้วงูก็จะได้กินกันเต็มที่อันนี้คือเหตุผลของผมนะแต่ก็เอาไปปรับใช้กันได้ตามลักษณะความเหมาะสมไลฟ์สไตล์ชีวิตความว่างไม่ว่างของแต่ละคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาถึงเรื่องน้ำหนักของหนูที่เหมาะสมที่ผมให้นะครับผมผมจะให้ตั้งแต่ชั่งน้ำหนักงูนะครับว่าง่ายๆชั่งน้ำหนักงูเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะคำนวณว่าโดยเฉลี่ยประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังดีๆนะครับผม ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่น้ำหนักของตัวงูตัวนั้นๆเช่นนะครับผมผมจะมาชั่งน้ำหนักตัวงูนี้ให้ดูนะครับผมวิธีการคำนวณสองร้อยเจ็ดกรัม นะครับผมสองร้อยเจ็ดให้อาหารขั้นต่ำสุดคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนูสิบกรัมก็อาจจะดูแบบเล็กเกินไปนะครับผมโดยที่ถ้ามันพอดี คิดว่าสำหรับตัวนี้มันอาจจะเป็นอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมอ่าใช่ก็จะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือเราจะใช้เหยื่อประมาณสามสิบกรัมหรือหนูหนักสามสิบกรัมสามสิบกรัมก็จะเป็นหนู L หรือ เอ็กซ์ แอล นะครับผมก็จะกินตัวเดียวอิ่มเลยแต่ถ้าอยากจะให้วิ่งกลางที่มีน้ำหนักอยู่แค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมเราก็อาจจะให้สองตัวก็ได้เหมือนกัน มาถึงในตัวที่ถ้าน้ำหนักมันเยอะหน่อยล่ะ นะครับผมอย่างตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่เป็น cinnamon tri-stripe นะครับผมตัวนี้หกร้อยสี่สิบกรัมนะครับผมโดยที่หกร้อยสี่สิบกรัมเนี่ย ถ้ากำลังพอดีผมคิดว่านะ ให้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักงูก็คือประมาณหกสิบกรัมหนู ให้กินหนูแรดไซส์หกสิบกรัมหรือไม้หกสิบกรัมอาจจะหายากหน่อยแต่แรดหกสิบกรัมนี่หาง่ายนะแรดหกสิบกรัมตัวเดียวก็คือจุกๆเลยหรือว่าจะให้ไม้ไซส์สามสิบถึงสี่สิบกรัมสองตัวอย่างเงี้ยครับเป็นต้นในการคำนวณแล้วน้ำหนักนะครับผมก็จะพอดีโดยที่ถ้าสมมุติว่าเรามีงูไซส์สองกิโลอย่างเงี้ยครับก็อาจจะให้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่โคตรเยอะแล้วนะถ้าสำหรับงูสองกิโลแล้วแต่ขนาดของงูตามความเหมาะสมนะครับผมอันนี้เป็นวิธีการให้อาหารที่กำลังเหมาะสมสำหรับของผมนะ ในการให้เลี้ยงอยู่ทุกวันนี้ครับก็ไม่อ้วกเลยไม่เคยมีงูอ้วกเลยนะครับผมสำหรับในฟาร์มทุกวันนี้ มาถึงสาเหตุของการอ้วกบ้างนะครับผม สาเหตุของการอ้วกอีกอย่างที่เป็นปัจจัยหลักๆที่นอกเหนือจากน้ำหนักเหยื่อแล้วนะครับผมคือสภาพอากาศหลายคนอาจจะสงสัยว่าสภาพอากาศเกี่ยวอะไรจริงเกี่ยวนะครับผมเพราะว่าถ้าในหน้าร้อนงูจะมีการเผาผลาญที่ดีแล้วก็มีการย่อยที่เร็วนะครับผมก็จะลดช่วยลดปัญหาเรื่องการอ้วก และในหน้าหนาวในอากาศที่เย็นสังเกตงูจะไม่กินและถ้ากินก็จะมีโอกาสอ้วกเช่นกันหรือหน้าฝนที่อากาศมันเย็นเพราะว่าระบบย่อยเขาเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่ากับหน้าร้อนทำให้เวลาเราให้หนูที่มีขนาดใหญ่หรืออะไรมากเกินไปส่งผลให้งูสามารถอ้วกได้นะครับผม แล้วอีกคำถามหนึ่งก็คือถ้าอ้วกกี่ครั้งแล้วตาย แล้วอ้วกกี่ครั้งเนี่ยถึงจะมีปัญหานะครับผมคำตอบคืออ้วกเกินสามครั้งอันตรายถึงตายนะครับถึงชีวิตงูเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลางูที่อ้วกออกมาเนี่ยระบบย่อยอาหารของงูเนี่ยครับเขาเรียกว่าน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของงูเนี่ยครับมันมีความเป็นกรดที่สูงมาก เอาง่ายๆนึกภาพว่า คนไม่สามารถย่อยกระดูกสัตว์ได้ถูกไหมฮะเราไม่สามารถกินกระดูกหมูและเราย่อยกระดูกหมูได้เพราะน้ำย่อยเราอ่ะมันมีความเข้มข้นไม่มากพอแต่งูกินหนูเข้าไปทั้งตัวนั่นหมายถึงทั้งเนื้อไขมันกระดูกตับไตไส้พุงทั้งหมดงูสามารถน้ำย่อยของงูเนี่ยสามารถย่อยกระดูกหนูได้ นะครับเพราะฉะนั้นน้ำย่อยเนี่ยแรงกว่าคนหลายเท่าเพราะฉะนั้นเวลางูอ้วกออกมานั่นหมายถึงการที่ ทำให้น้ำย่อยเนี่ยครับไหลขึ้นมาสู่หลอดลมพอไหลขึ้นมาสู่หลอดลมเนี่ยมันจะกัดหลอดลมนะครับผมน้ำย่อยเนี่ยกัดหลอดลมตัวเองนะครับทำให้มันตายในที่สุดนะครับผมอันนี้คือข้อที่ควรระวังถ้าอ้วกหลายๆ ครั้งถามว่าผมเคยมีไหมที่อ้วกจนตายมีผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งก็คือเป็น งูที่ มีอยู่เนี่ยครับก็คืออตอนแรกกินหนูไปตัวหนึ่งไซส์ L งูนะประมาณสองร้อยกว่ากรัมก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปด้วยนะครับผมน้ำไม้ไซส์ L ประมาณยี่สิบห้ากรัมกินไปปุ๊บย่อยอยู่ดีๆผ่านมาประมาณสามวันอ้วกออกมานะครับผมทีนี้ปรับ รอบที่สอง ปรับเป็นหนูไซส์แค่ไม้วิ่งเอ่อวิ่งกลางหรือไซส์ M นะครับผมเสร็จปุ๊บถัดมา สองสาม วันอ้วกอีกนะครับอ้วกไปสองรอบแล้ว ยังไม่ตายนะครับผมพอทีเนี้ยผมให้หนูไซส์วิ่งเล็กเลยคลานเลยเล็กจิ๋วเลยสำหรับงูสองร้อยกว่ากรัมเนี่ยก็ถือว่าไม่ใหญ่แล้วนะทีเนี้ยพออ้วกรอบที่สามตายเลยนะครับผมอันนี้คือ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลามันอ้วกสามครั้งหรือสามครั้งขึ้นไปเนี่ย มันจะตายนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็เคยมีตัวที่อ้วกไปถึง สี่ถึงห้า ครั้งมันไม่ตายก็มีนะแล้วมันก็ไม่อ้วกอีกเลยแล้วก็ยังอยู่ทุกวันนี้ก็สามารถให้ไข่ได้ก็มีเหมือนกันแต่โดยเฉลี่ยเท่าที่ผมแบบกะกะเอาอะนะส่วนตัวก็คือประมาณสักสามครั้งเนี่ยเริ่มไม่ดีละนะครับผมอันนั้นมันอาจจะเป็นเคสแบบส่วนน้อยซึ่งไอ้พวกนี้ระบบเผาผลาญมันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ย แล้วถามว่าดูยังไงว่าระบบเผาผลาญดีหรือไม่ดีนะครับผมอันนี้ไม่มีคำตอบเพราะวัดดวงอย่างเดียวนะครับผมไม่มีใครรู้ว่าระบบเผาผลาญใครดีกว่าใครเพราะงูไม่สามารถอธิบายได้ถูกไหมฮะ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้เลิฟผมนะฮะหรือเปล่าก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจาก Reality Ball Python Farm อย่างนี้อีกเช่นเคยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm เจอกันใหม่บ๊ายบาย